กรมสรรพากรเปิดข้อมูล เก้า วันแรกของปีนี้มีคนยื่นเสียภาษีแล้วกว่า หนึ่งแสนราย ยื่นสูงสุดผ่านช่องทางออนไลน์ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อธิบดีกรมสรรพากรให้ข้อมูลมานะคะว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มีคนยื่นเสียภาษีแล้วมากกว่า หนึ่งแสนราย ส่วนใหญ่เป็นผู้ยื่นขอคืนภาษีผ่านช่องทางออนไลน์สูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งการยื่นเสียภาษีรูปแบบออนไลน์จะทำให้ผู้เสียภาษีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคืนภาษีได้เร็วขึ้น สามารถยื่นเสียภาษีรายการพงดเก้าสิบ หรือพงดเก้าสิบเอ็ด ผ่านระบบออนไลน์ได้จนถึงวันที่ แปด เมษายนนี้ค่ะ ย้ำว่ากรณีหากเกินระยะเวลาที่กำหนดให้ยื่นภาษีจะมีโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญาค่ะ ส่วนการจัดเก็บภาษีรายได้งบประมาณปี หกแปด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้นะคะ สามารถจัดเก็บได้ สี่จุดเจ็ด แสนล้านบาท เกินเป้า สามจุดเก้า พันล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ กรมสรรพากรตั้งเป้าจัดเก็บรายได้ทั้งปีงบประมาณ หกแปด อยู่ที่ สองจุดสามเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมยื่นเสียภาษีเงินได้กันนะคะ